สวัสดีครับ ผมต้องครับ วันนี้จะมาพูดเรื่อง บุตรบุญธรรม นี่ก็ถือว่าเป็นระเบียบใหม่กลิกของสปกเลยครับ จริงๆแล้วบุตรบุญธรรมเนี่ย ถ้าตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ทั่วไปเนี่ยบุตรบุญธรรมมีสิทธิ์เท่าลูกเท่าบุตร คนอื่น แต่พอสปกแล้วเนี่ยสปกเดิมทีเนี่ยบุตรบุญธรรมเนี่ยไม่สามารถรับมรดกสิทธิที่ดินสปกได้ เหตุเพราะว่าสปกป้องกันการซื้อขายที่ดินส่วนหนึ่ง กรณีกลัวว่านายกขายนายขอและนายขอจะไปจดเป็นบุตรบุญธรรมนายกเพื่อรับมรดกสิทธิ์ เขาอันเนี้ยเราเข้าใจได้ แต่เมื่อว่าถึงวันหนึ่งแล้วต้องแก้ระเบียบให้บุตรบุญธรรมรับได้สปกตั้งกติกาว่าอย่างไง การรับมรดกสิทธิ์ของบุตรบุญธรรมสปกเนี่ย สมมุติว่าพ่อต้องการจะโอนสิทธิ์ของโอนสิทธิ์ที่ดินสปกให้ลูกบุญธรรมเนี่ย บุตรบุญธรรมต้องจด เป็นบุตรบุญธรรมแล้วไม่ต่ำกว่า10 ปีถึงรับที่ดินสปกได้ แต่ในกรณีว่า ถ้า บุตรบุญธรรมเนี่ยทำประโยชน์ในที่ดินกับพ่อบุญธรรมเนี่ยในที่ดินเนี่ยทำประโยชน์ในที่ดินด้วยกันแล้วทำ แล้วมีสิทธิ์ในที่ดินสปกไปเนี่ยคือเหมือนทำประโยชน์ในที่ดินกับพ่อบุญธรรมมา แล้ว เป็นบุตรบุญธรรมกันยังไม่ถึง10 ปีแล้วพ่อบุญธรรมเสียชีวิตก่อน ประเด็นแบบเนี้ย ไม่ถือว่าสิ้นสิทธิ์เลยนะยังถือว่ายังอยู่ในกระบวนการใช้ดุลพินิจของเจ้าที่ที่สามารถพิจารณาว่าให้สิทธิ์บุตรบุญธรรมรับได้ เพราะอะไรเพราะถ้าบุตรบุญธรรมเนี่ย ถึงแม้จดทะเบียนบุตรบุญธรรมยังไม่ถึง10 ปีแต่บุตรบุญธรรมเนี่ย ทำประโยชน์ในที่ดินแปลงนี้ด้วยกับเกษตรกรแล้วเป็นคนทำประโยชน์ในที่ดินจริงแล้วมีคุณสมบัติที่สามารถ รับสิทธิที่ดินสปกจริง ก็มีสิทธิ์ที่จะได้รับ มรดกสิทธิสปกของ พ่อบุญธรรมได้ครับ ไว้เจอกันเรื่องหน้าครับสวัสดีครับ